ลานกางเต็นท์และบ้านพัก แคมปิ้ง สวัสดีทุกคนนะจ๊ะวันนี้ก็จะมารีวิว ที่พักกางเต็นท์ดงสนค่ะ เอาเต็นท์มาเองคนละ 30 บาทนี่จ้ะเอาเต็นท์มาเอง 30 บาท แต่ที่เต็นท์ของอุทยานคนเต็นท์ละ250จ้ะต่อเต็นท์เนาะไม่ใช่ต่อคนพูดผิดจ้ะแล้วก็ปลั๊กไฟก็ไม่มีจ้ะแต่ฝากชาร์จก็ไปชาร์จที่พนักงานได้จ้ะเดี๋ยวจะรีวิวห้องน้ำให้ดูด้วยจ้ามารีวิวห้องน้ำอุทยานจ้ะดงสนนะจ้ะห้องน้ำยังไงมีฟักบัวยังไงมาดูกันจะเป็นยังไงจ้ะมาดูกันนี่มีแบบนี้จ้าแล้วก็มีที่วางสบู่ให้มีฟักบัวให้เนี่ยแบบนี้เลยจ้ะนี่เห็นไหมแล้วก็โถส้วมธรรมดาไปเลยนะอันนี้คือลูกสนจ้ะลูกสนที่จะหาดูได้ยากแต่ว่าเขาลูกใหญ่ลูกใหญ่กว่าฟินแลนด์นะเหมือนพันธุ์เดียวกับฟินแลนด์เลยจ้ะดีลูกสนเนาะเดี๋ยวอ้อก็จะถ่ายไปให้หัวหน้าดูจ้ะว่าเมืองไทยมีสวนแบบนี้นะทิวสวนครับ
Paljon valoja.
โยดงสนสวยงามมากประทับใจราคาย่อมเยา
Joo, tässä se oli.
บายบายนะครับอีก 20 ปีจะมาใหม่